สวัสดีครับ คุณผู้ชม headlightmag คลิปทุกท่านวันนี้อยู่กับผมต๊อบอาทิตย์มิสุมานะครับ นี่เราอยู่กันที่นี่เลยคุณผู้ชมงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมถึง หก เมษายน เดี๋ยวพาไปดูว่าแต่ละบูธมีรถใหม่อะไรมาโชว์บ้างไปไปแบบรวดเร็ว เริ่มต้นที่บูธ Mini Cooper ก่อนประเดิมนี่คุณผู้ชมปีนี้เขามาในธีม John Cooper Works มากมายหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็นนี่อันนี้เลยคือ Mini John Cooper Works Countryman อ่าส่วนรุ่นที่เป็นไฟฟ้า All Electric ก็มาด้วย แล้วก็รุ่น S-Man ที่เป็น John Cooper Works ก็มาด้วยนะคุณผู้ชม นอกจากนั้นแล้วใครกลัวรถไฟฟ้า รุ่นเครื่องสันดาปก็มา Mini John Cooper Works และรวมถึงรุ่นที่เป็น Convertible ก็มาด้วยอ่าใครสนใจมาดูได้เลยที่บูธมินินะจ๊ะนี่ แล้วก็ไปดูบูธข้างๆต่อเลยนี่ทางนี้ อ่าถัดจากบูธมินิจะเป็นบูธไหนไปไม่ได้คุณผู้ชมนอกจากบูธ bmw นี่ ปีนี้มีมากมายหลายรุ่นแล้วก็หลายสีสันนะ ซึ่งไฮไลท์ของเขาอยู่ที่นี่เลยบนเวที เอ็ม สี่ นี่ แล้วก็ซีรีส์ สี่ ใหม่ด้วย นอกจากนั้นแล้วรุ่นที่เป็น Plug-in Hybrid คุณผู้ชม รุ่นใหม่ก็มาด้วยไม่ว่าจะเป็นซีรีส์สาม สาม สาม ศูนย์ อี M Sport ซีรีส์ห้าก็มาด้วย ห้า สาม ศูนย์ E Inspiring แล้วก็ตัวแรงนะ เอ็ม ห้า Touring ก็มาด้วยแต่ว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมลองมาเดินหาดูนะในบูธ บี เอ็ม นี่แหละ สำหรับบูธ Ford ปีนี้คุณผู้ชม เขามีรุ่นพิเศษมาโชว์ด้วยว่าจะเป็น Ford Everest Sport Special Edition คุณผู้ชมหนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น และ Ford Ranger Raptor อ่าในรุ่นดีเซล สองจุดศูนย์ คุณผู้ชมเขามีส่วนลด หนึ่งแสนห้าพัน บาท ใครสนใจมาดูได้เลยที่ที่บูธ Ford รุ่นอื่นก็มีมาด้วยนะ มาที่บูธ Zeekr กันบ้างคุณผู้ชมปีนี้ไฮไลท์ของเขาคือนี่เลย เจ็ด เอ็กซ์ นะจ๊ะมาโชว์แล้วใครที่รออยู่เนาะคู่แข่งประมาณแบบ อี วี ราคาล้านกลางๆ มาดูกันได้นะ รวมถึง Zeekr X ก็มาโชว์เหมือนเดิม แล้วก็ตัว ศูนย์ศูนย์เก้า ที่เป็นสีเขียวใหม่ล่าสุดก็มาโชว์ด้วย ใครอยากดูคันจริงสีแบบสวยไหมถูกใจหรือเปล่าก็มาดูได้เลยที่บูธ Zeekr นะจ๊ะ นี่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อาร์ มาโชว์ด้วยนะอีกคันหนึ่ง สำหรับบูธดิดาร่าปีนี้คุณผู้ชมยังไม่มีรถรุ่นใหม่มาโชว์นะ มีแต่ อาร์ ดี ซิก เนาะแต่ว่าใครอยากได้รถไฟฟ้าที่เป็นรูปแบบรถกระบะ monocoque อเนกประสงค์ขนาดนี้นี่ก็ต้องที่ลิดาร่าที่เดียวนี้เลย มาถึงบูธฮุนไดแล้วคุณผู้ชมปีนี้line up มีเยอะมากนะมันจะเป็นแบบรถตู้เนาะเดิมๆสตาเลียก็มานะ ตู้เล็กสตาร์เกเซอร์ก็มาเคต้าต่างๆ คุณผู้ชมแล้วก็รถไฟฟ้าก็มาครบไม่ว่าจะเป็น Ioniq ไฟว์ Ioniq ซิกก็มา แล้วก็ถ้าใครอยากได้สปอร์ตตัว N-Line หรือว่า Ioniq ไฟว์ N ก็มาด้วยคุณผู้ชม แล้วก็ไฮไลท์บนเวทีนี้คุณผู้ชมที่เขามาโชว์ก็คืออย่างที่บอกนะ Ioniq ไฟว์ N-Line แล้วก็คันในผ้าคลุมนี้น่าจะเป็น Kona N-Line นะจ๊ะดูจากความมนแล้วแล้วก็คันทางขวาก็มีคลุมผ้าอีกอันหนึ่งอันนี้ก็เดาว่าเป็น Creta N-Line เดี๋ยวต้องรอดูตอนเปิดผ้าคลุมมันจะเป็นรุ่นอะไรแล้วเขาจะขายเลยหรือเปล่า อ่าที่บูธ XPeng บ้างคุณผู้ชมปีนี้ไฮไลท์เหมือนเดิม <laughs> ยังคงเป็น จี ซิก แล้วก็ตัว XPeng เอ็กซ์ ไนน์ นะคุณผู้ชมตัวนี้มีรีวิวทดลองขับเรียบร้อยแล้ว ไปชมกันได้นะจ๊ะบอกเลยว่าราคาดีมากด้วยราคาเขาปรับลงอีกนิดนึงนะ จากราคาคาดการณ์ อ่าถัดจากบูธ XPeng คุณผู้ชมติดติดกันเลยนี่ สู่ความหรูหราถึงขีดสุดกับโรลส์รอยนะจ๊ะนี่ Cullinan ตัวใหม่ล่าสุดสีตรงธีม chocolate mousse มาก ถูกต้องที่สุดนะตามเทรนด์ปีนี้เลย ถัดมาข้างๆนะจ๊ะนี่ Spectre รถไฟฟ้าที่น่าหรูหรามากที่สุดตอนนี้แล้ว อีกรุ่นสำคัญคุณผู้ชม Ghost Series ทู มาแล้วนะ มาครบหมดไม่ว่าจะเป็นช่วงสั้น ช่วงยาวแล้วก็ตัว Black Badge นะ คุณผู้ชมตอนนี้สามารถสั่งจอง custom เลือกได้เลยนะจ๊ะสำหรับ Rolls-Royce Ghost Series ทู นี่เริ่มต้นแค่ สามสิบสี่ ล้านเท่านั้นเองเบาๆ ยังอยู่ในเครือ เอ็ม จี ซี เอเชียคุณผู้ชมนี่ทางนี้คันที่คลุมผ้าอยู่เดาว่านะเดาว่าเป็น Vantage Facelift นะคุณผู้ชมแต่ว่าคันที่เผยโฉมเลยที่มาโชว์เนี่ยก็คือ ดี บี เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์เจ็ด อ่าใครสนใจรถซุปเปอร์คาร์นะจ๊ะ ขับสนุก ราคาเบาๆ ก็มาได้ที่บูธ Aston Martin นี่เริ่มต้น ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านเท่านั้น ว้าว ต่อมาที่โปโยและจี๊ปกันบ้างนี่ก็คือมาโชว์อะไรบ้างนี่ สองศูนย์ศูนย์แปด นะจ๊ะ ก็เอาใจช่วยน้องด้วยนะคะแล้วโปโย สี่ศูนย์แปด อ่าทรง fastback ทรงสปอร์ตราคาล้านกลางๆ ก็ได้แบบเออหรูหรากับเขาแล้ว สปอร์ตด้วย ถัดมากับของเล่นคนรวยนะจ๊ะ กับบูธนี่จี๊ปก็มาโชว์เหมือนกัน ใครที่สายลุยป่า unique เนาะมาได้ที่บูธทางนี้เลย และติดติดการเริ่มต้นที่คันนี้นะจ๊ะ Grecale Folgore ที่เป็นพลังงานไฟฟ้าล้วนอ่าแรงด้วย แต่ว่าใครไม่ชอบทรง เอส ยู วี มาที่คันนี้ได้ Gran Turismo Folgore ไฟฟ้าล้วนเหมือนกัน อ่ะสำหรับแบรนด์หรูจากประเทศญี่ปุ่นอย่าง Lexus อ่าปีนี้ดูรวมๆคุณผู้ชมเขาค่อนข้างเน้นไปที่รถ เอส ยู วี นะมันจะเป็นนี่เลย แอล บี เอ็กซ์ คันเล็กที่เป็น Bespoke สามารถ custom ส่วนต่างๆได้สีสันลายเอยหนังเอยอะไร อันนี้ custom ได้นะตามใจส่วนบนเวทีนี้นี่ อาร์ เอ็กซ์ สี่ห้าศูนย์ Plus นะจ๊ะอ่าก็เนาะเขายกทัพมาเป็นแบบรถ เอส ยู วี ซะส่วนใหญ่เนาะนอกจากนั้นแล้วรุ่นอื่นๆก็ยังมีมา เอ็น เอ็กซ์ ก็มา แอล เอ็ม นะจ๊ะรถนายกเนาะส่วนรถที่เป็นซีดานด้านหลังก็มีมาโชว์ด้วยมันจะเป็น ไอ เอส แล้วก็ อี เอส นั่นเองก็ชอบนะ ชอบเหมือนกัน แต่ถ้าใครงบไม่ถึงนะ แอล เอ็ม ไม่ไหว มาทางนี้ก่อนนี่ที่บูธ toyota จ้า เอาผ่านเวลไฟก็ยังคงมาอยู่นะ แล้วก็รถ toyota เนี่ย ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องไฮบริดของเขาแบบเชื่อถือได้ Corolla Cross Yaris Cross นะจ๊ะ บนเวทีที่เอามาโชว์ไฮไลท์ปีนี้ก็จะเป็น Camry แล้วก็ Fortuner เหมือนเดิมเนาะขาดไม่ได้นะ Fortuner กับ Toyota เนี่ย ส่วนรถกระบะรุ่นขายดีอย่าง Hilux นะรีโวเอย Hilux Champ เอยก็มีมาโชว์ด้วย รวมถึงด้านหลังนี่คุณผู้ชม Hilux Champ ตกแต่งพิเศษนะจ๊ะก็มาโชว์หลายคันเลยมาดูกันได้ที่บูธ toyota จ้า สำหรับบูธ เอ็ม จี คุณผู้ชมนี่ไฮไลท์ปีนี้ของเขาคือนี่เลย ไอ เอ็ม ซิก นะ เริ่มต้นแค่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ในรุ่นเริ่มต้นนะจ๊ะ แต่ว่ารุ่นท็อปของเขา เจ็ดร้อย กว่าม้า เอ้ย แรงปะใครอยากรู้ว่ารถจาก เอ็ม จี เจ็ดร้อย กว่าม้าหน้าตาเป็นไง มาดูได้เลยที่บูธ เอ็ม จี นะจ๊ะ แล้วอีกรุ่นน่าสนใจด้วยเหมือนกันก็คือ เอส ห้า อี วี อ่าราคาประหยัดเริ่มต้นไม่เท่าไหร่เอง ก็มาดูได้ที่บูธ เอ็ม จี จ้ะ สำหรับบูธ Audi ปีนี้คุณผู้ชม ไฮไลท์บอกเลยว่ามีหลายคัน เพราะว่าปีนี้มีรถเปิดใหม่หลายรุ่นนี่ เริ่มต้นที่นี่เลย เอส หก Avant e-tron อ่าใครอยากได้รถไฟฟ้าที่เป็นรูปทรงแบบ Avant อ่าจาก Audi ที่เป็นแบบรถตำนานเนาะใครที่ซื้อ Audi ก็อยากได้ทรง Avant ทั้งนั้นนะคุณผู้ชมนี่มาแล้ว e-tron แต่ว่าใครอยากได้ทรง Sportback ตัว เอส หก ก็มีด้วยนะ รวมถึงนี่รุ่นใหม่อีกรุ่น เอ ห้า Avant นะจ๊ะนี่คันนี้เป็น Plug-in Hybrid นะ แล้วก็เหมือนกันใครอยากได้ที่เป็นทรง Sportback เอ ห้า ก็มีด้วยนี่สวยนะจ๊ะนี่ยาวพอๆกับ เอ หก เลยนะเขาขยายตัวถังขึ้นอ่านอกจากนั้นแล้วรุ่นที่เป็นแบบตัวแรงสปอร์ตต่างๆ ก็มีมาให้ไม่ว่าจะเป็นนี่ อาร์ เอส คิว สาม อาร์ เอส คิว แปด สิบ กว่าล้านนะจ๊ะ เบาๆ ใครอยากได้ก็มาดูได้ที่บูธ Audi เลย มีครบ มีครบ จบๆ บูธมิตซูบิชิปีนี้คุณผู้ชม ไฮไลท์ของเขาเป็นใครไปไม่ได้นอกจากนี้เลย <laughs> X-Force เอช อี วี นะ เริ่มต้น แปดเก้าเก้า จบที่หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ออปชั่นดี ข้างหลังเบาะหลังนั่งสบาย ใครสนใจนะคะ คิดว่าไม่แพงไปก็มาดูกันได้ที่บูธมิตซูบิชิเลย มีหลายสีนะ บูธนิสสันไฮไลท์ปีนี้อ่ามาแล้วนะจ๊ะกับ Serena ซี ยี่สิบแปด คลิปออกเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นรูปคันจริงแล้วแหละ แต่ว่า ซี ยี่สิบเจ็ด ก็ยังขายอยู่ควบคู่กันไปนะคุณผู้ชม ใครสนใจมาดูได้ที่บูธนิสสันนะจ๊ะ ได้ข่าวว่าราคาดีมากๆอ่ามาที่บูธ Great Wall Motor กันบ้างคุณผู้ชมปีนี้เริ่มต้นที่นี่เลย Ora Good Cat มีสีใหม่สองสีนะอ่าใครที่ยังแบบรู้สึกว่าน้องน่ารักอยู่ อยากได้สีสันใหม่ๆ ก็มาดูได้นะจ๊ะ รวมถึงใครที่รอ เอส ซิก รุ่น Minor Change ปรับโฉมก็มาแล้วเหมือนกันนะ รวมถึงแท้งสามร้อยเออที่เป็นเครื่องยนต์แบบดีเซล ใครอยากได้แบบเครื่องสันดาปล้วนทนทนถึกถึกก็ต้องคันนี้เลยจ้า บูธวันโวปีนี้คุณผู้ชม นอกจาก อี เอ็กซ์ สามสิบ ที่โชว์อยู่หน้าบูธแล้วนี่ไฮไลท์ของเขาบนเวทีใหญ่นะจ๊ะนี่ อี เอ็กซ์ เก้าสิบ รุ่น หก ที่นั่ง สีวายหน่อยอ่าเพิ่มตัวเลือกของเบาะนะจ๊ะมาเป็น หก ที่นั่งแล้ว รวมถึงคันข้างๆนี้สีขาว เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ รุ่น เจ็ด ที่นั่ง Plug-in Hybrid ก็มาโชว์ด้วยเหมือนกันนี่สวยขึ้นด้วยนะ กระจังหน้าทรงนี้คือสวยมากชอบมากแบบมินิมอลสุดๆ มาที่แบรนด์เกาหลีกันบ้างคุณผู้ชมนี่บูธเกียร์ปีนี้line up ของเขายังเหมือนเดิมนะ มีครบไม่ว่าจะเป็น อี วี ไฟว์ หรือว่าคันใหญ่หน่อย อี วี ไนน์ นะ รวมถึงรถที่เป็นสันดาปมันจะเป็น Carnival เอย Sorento เอยก็ยังมีมาให้เลือกนะคุณผู้ชมใครสนใจ รถเกาหลีมาที่นี่เลยบูธเกียร์จ้า อ่าบูธมาด้ามากคุณผู้ชมปีนี้ บอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์เพราะว่าเขาเอา Mazda อี ซี หก คุณผู้ชมรถไฟฟ้าที่มีพื้นฐานร่วมกับฉางอาน แอล ศูนย์ เจ็ด นะจ๊ะนี่ดีพอพัฒนามาเป็นตัวนี้เลย อี แซด หก รวมถึงนี่คันนี้เราเห็นกันที่ญี่ปุ่นมาแล้วรอบหนึ่งคือต้นแบบรูปทรงสวยงาม รวมถึงนี่เลยคุณผู้ชม Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ สามสิบห้า ปี Anniversary Edition ราคา สามล้านหกหมื่นเก้าพัน บาท ภายนอกสีแดงภายในสีแทน ใครสนใจนะจ๊ะมาดูได้เลยที่บูธ Mazda คันนี้ขายเลยนะ มาที่บูธปอร์เช่กันบ้างคุณผู้ชมปีนี้ นี่ที่สุดของสปอร์ตในบูธปอร์เช่คันนี้เลย รุ่น facelift นะคุณผู้ชม เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera จี ที เอส คันนี้ราคาอยู่ที่ สิบเจ็ดล้านสี่แสนบาทอ่าถ้ารู้สึกว่าแพงไปแรงไปนี่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ธรรมดาสีน้ำเงินตรงนี้ก็มีอยู่นะอ่า แต่ถ้านั่งไม่สบายนั่งสองคนมันไม่พอไงก็ต้องเป็นทางซ้ายมือนี่พานาเมล่านะจ๊ะนั่งสี่แบบสบายๆตัวแม่ก็ต้องคันนี้ นอกจากนั้นแล้วคุณผู้ชมในบูธปอร์เช่ก็ยังมีให้ดูอีกมากมายหลายรุ่นนะมาดูกันได้หลากหลายสีสันที่สุดของสปอร์ตก็ต้องที่บูธปอร์เช่นี้เลยจ้า สำหรับบูธของ Mercedes-Benz ปีนี้คุณผู้ชมเขาเน้นตัวแรงนะเริ่มที่นี่เลย จี หกสิบสาม นะจ๊ะราคา สิบแปดจุดแปด ล้านเครื่องยนต์ไฮบริดแต่ว่าเป็น วี แปด ซีรีส์เสียงยังเพราะพริ้งอยู่เหมือนเดิม นอกจากนั้นแล้วนี่มาทางนี้คุณผู้ชมด้านหลังอีก สอง คัน อ่า นี่เลยจ้า ถ้าใครอยากได้เปิดประทุน เอส แอล ห้าสิบห้า ก็มา หรือถ้าใครอยากได้หลังคาแข็งและแรงยิ่งกว่าเดิมด้วยต้องนี่เลย จี ที หกสิบสาม นะที่สุดของเบนซ์ตอนนี้แล้วนี่ ส่วนรุ่นอื่นๆของ Mercedes-Benz ก็ยังมาครบคุณผู้ชมเครื่องยนต์สันดาปเครื่องยนต์ปลั๊กอินไฮบริดหรือว่ารถไฟฟ้าตระกูล อี คิว ต่างๆ ก็มีมาครบทุก line up คุณผู้ชมมาดูกันได้เลยที่บูธของ Mercedes-Benz จ้า อ่า มาที่บูธในเครือฉางอันคุณผู้ชมนี่เริ่มต้นที่อวตารนะจ๊ะแบรนด์พรีเมียมอ่านี่สะดุดตาสุดเลยคันนี้อวตารวันวันสีเราจะเรียกว่าสีไข่ไก่แล้วกันเนอะเพราะเป็นสีไข่แล้วก็มีประกายมุกด้วยก็เลยเป็นสีไข่มุก นอกจากนั้นแล้วนี่บนเวทีทางดีพอนำคันนี้มาโชว์คุณผู้ชมดีพอ เอส ศูนย์ ห้า อ่าเดี๋ยวรอลุ้นราคาว่าเท่าไหร่นะ นอกจากนั้นแล้วคันที่เขาเน้นโชว์มากๆเลยก็คือดีพอ อี ศูนย์ เจ็ด ที่เป็นรถกระบะนะจ๊ะอเนกประสงค์พลังงานไฟฟ้าเกือบ สอง ล้านคุณผู้ชมโช้คถุงลมน่าใช้อยู่นะแต่ว่าราคาแอบแรงนิดนึงใครที่สนใจอยากได้รถไฟฟ้ารูปแบบใหม่ก็มาได้เลยที่บูธดีพอ น้องยังคงอยู่น้องยังคงหายใจคุณผู้ชมกับบูธเนต้าปีนี้ยังมาอยู่นะมาครบเลยทั้งเนต้า วี ทู แล้วก็เนต้า X นะนอกจากนั้นแล้วเนต้า S ทางด้านหลังก็ยังมาโชว์อยู่อยากให้เอามาขายเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องรอลุ้นดูสถานการณ์ด้วยอีกทีนึงนะคุณผู้ชมใครที่อยากได้รถ อี วี ที่ราคาเริ่มต้นเนี่ยไม่แพงมาได้ที่บูธเนต้าจ้า อ่ามาที่บูธโอมาดะเอ็นเจคู่กันบ้างคุณผู้ชมปีนี้นี่ไฮไลท์มีหลายคันเลยเริ่มต้นที่นี่นะจ๊ะน้อง เจ เจ็ด รวมถึงนี่ เจ หก อี วี ได้ยินว่าลดราคาด้วยรูปทรงสวยงามนะเห็นบนถนนหลายคันแล้วนี่แล้วก็ทางด้านขวาอีกคันหนึ่งและอีกรุ่นหนึ่งก็คือ เจ ห้า อ่ะขนาดก็จะเล็กลงอีกนิดนึงรวมถึงนี่ ซี เจ็ด คันนี้มีคนบอกว่าเออทางภาคใต้ทางมาเลนี่เขาขายแล้วนะเห็นบางคันนี่วิ่งขึ้นมาเที่ยวที่หาดใหญ่หลายคันแล้วด้วยเออคันจริงสวยอยู่นะ แอบมาดูด้านหลังบูธโอมาดะเจคู่คุณผู้ชมนี่มีเซอร์ไพรส์เชอรี่นำรถมาโชว์สามรุ่นนี่คุณผู้ชมดูนี่เลยทิโก้นายทิโก้ครอสแล้วก็อีกหนึ่งคัน เอ แปด แอล นะจ๊ะทางพนักงานบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดตัวยังไม่ได้จำหน่ายนะคุณผู้ชมแต่ว่าเขาจะจำหน่ายช่วงเดือนแปดเดือนเก้านี่แหละเดี๋ยวรอเขาเปิดตัวอีกทีหนึ่งเนาะใครสนใจอยากรู้ว่ารถเชอรี่คุณภาพประมาณไหนเป็นยังไงงานประกอบแน่นหรือเปล่าก็ลองมาจับรถคันจริงกันก่อนได้นะคุณผู้ชม บูธจีลี่คุณผู้ชมปีนี้บอกเลยว่าใหญ่ขึ้นกว่างานที่แล้วนี่คันที่เป็นพระเอกเขามาโชว์ก็คือจีลี่ อี เอ็กซ์ ห้า คันเดิมนะจ๊ะแต่ว่าปีนี้คือรถมาโชว์อ่ะหลายคันมากขึ้นนะตัวพื้นที่ก็คือเดินได้สะดวกสบายและรถที่เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งคันก็คือคันที่อยู่บนเวทีนี้เลยนี่จีลี่ Star Wish นะจ๊ะหรือว่าถ้าเป็นชื่อไทยก็คืออะไรดาวประทานพรหรือเปล่า คันจริงสวยหรือเปล่าคุณผู้ชมบอกด้วยเพราะว่าตอนนี้คุณพระคุมอยู่เดี๋ยวเรากลับไปดูรูปอีกทีหนึ่ง บูธฮอนด้าบ้างคุณผู้ชมปีนี้หลาย ๆ รุ่นก็คือมากันครบเหมือนเดิมแต่ว่าไฮไลท์จริง ๆ ต้องยกให้คันนี้จ้า en วัน นี่เปิดราคาแล้วด้วยหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น บอกเลยว่าคันจริงขับดีมากไปลองขับมาแล้วดูรีวิวกันได้นะจ๊ะ ส่วนรุ่นอื่น ๆ โปรโมชั่นก็แรงมากลองมาดูกันได้ที่บูธฮอนด้าเลย ซูซูกิปีนี้มีลูกเล่นเหมือนเดิมคุณผู้ชมกับนี่เลยแครี่ที่ตกแต่งเป็นแบบซูเปอร์มาร์เก็ตเคลื่อนที่อ่ารับ all member หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าคันอื่นๆก็ยังมีมาโชว์เหมือนเดิมว่าจะเป็นนี่สวิฟแบบตกแต่งพิเศษ หรือจะเป็นน้องเล็กอย่างเซเลริโอนะจ๊ะสีชมพูสดใสก็มาด้วยเหมือนกันอ่าใครสนใจรถที่แบบตกแต่งแบบพิเศษกับซูซูกิก็มาได้เลยมาลองดูได้นะว่าความเป็นไปได้ในการตกแต่งของคุณเป็นไปได้ขนาดไหน สำหรับจุนเหย่าของเราคุณผู้ชมอ่าปีนี้ยังมาเหมือนเดิมบูธใหญ่ขึ้น แล้วก็รถที่มาโชว์ รุ่นเดียวเหมือนเดิมจุนเหย่าแอร์นะจ๊ะสำหรับใครที่จองรถรุ่นนี้ ซื้อรถรุ่นนี้ก็ได้สิทธิพิเศษนะคะในการเข้าเล้าของจุนเหย่าแล้วก็ตั๋วเครื่องบินอีก สาม ปีเออใครอยากบินฟรีก็ต้องคันนี้เลย ลองมาแล้วสำหรับสายการบินจุนเหย่าไปนั่งมาแล้วไปจีนมาแล้ว ดีอยู่นะ แต่ว่ารถอะยังไม่ได้ลอง <laughs> มาที่บูธ จี เอ ซี Aion กันบ้างคุณผู้ชมปีนี้ไฮไลท์ของเขานะ เป็นน้องเล็กใหม่ล่าสุดนะจ๊ะ Aion ยู ที ตรงนี้นี่เซลล์กระซิบบอกมาว่าราคาเริ่มต้นอ่ะประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น เท่านั้นด้วย ตอนนี้เปิดรับจองสิทธิ์แล้วนะ นอกจากนั้นแล้วนี่ที่มาโชว์ก็คือ h a p t e c เอส ที อันนี้ขายดีอยู่แล้ว เห็นบนถนนหลายคันด้วย แล้วก็คันข้างๆนี้นี่ทางนี้ เอ็ม แปด นะจ๊ะ ตกแต่งแบบเป็นรถที่มีวีลแชร์ในตัวคุณผู้ชมนี่ผู้สูงอายุก็คือขึ้นลงสบายมากๆ และอีกหนึ่งคันที่ยังคงมานะคุณผู้ชม งานก่อนๆก็มาแล้ว แล้วงานนี้ก็มาอีกก็คือ Hyper เอส เอส อาร์ รถที่มี performance ระดับซุปเปอร์คาร์นะของ Aion ก็คือเอามาโชว์ด้วยเหมือนกัน บูธ BYD คุณผู้ชมปีนี้มีทั้งรถขายแล้วก็รถโชว์นะเอาเริ่มที่รถโชว์ก่อนเนาะคันบนเวทีนึงคุณผู้ชม รถกระบะจ้า Shark Six นะนี่แล้วก็มาคันข้างหน้านี้นิดนึงนี่ BYD Seal ห้า นอกจากนั้นแล้วมีอีกหนึ่งไฮไลท์นะก็คือน้อง Atto สองอ่าน้องเล็กมาโชว์ด้วย ส่วนรถขายคุณผู้ชมก็มีครบเหมือนเดิมว่าจะเป็น เอ็ม หก Sealion หก Sealion เจ็ด Atto สาม อยากรู้ว่ามีโปรโมชั่นดีๆอะไรหรือเปล่าก็มาดูได้เลยที่บูธ BYD จ้า โอ้ยสบายจังเลยคุณผู้ชมนี่ ตอนนี้อยู่ในบูธของเดนซ่าคุณผู้ชม นอกจากตัวรถตู้เนาะเดนซ่า ดี ไนน์ ที่แบบขายดีมากๆ ราคาดีเนี่ยเขานำรถรุ่นอื่นมาโชว์ด้วยอย่างคันนี้นี่หรูหรามาก เอ็น ไนน์ นี่ เอส ยู วี คันใหญ่ ประตูไฟฟ้าด้วยอ่าปิดได้เองนี่ทางนู้นจะมี บี เอ็กซ์ อ่าเป็น เอส ยู วี ที่แบบดู tough ๆหน่อยข้างในหรูหราคันสีดำอันนั้นก็สวยนะ แล้วก็คันนี้หลายคนรออยู่เหมือนกันตัว เอ็น เซเว่น นะดูสปอร์ตสุดๆไปเลย ใครที่สนใจเนาะรถที่แบบหรูหราขึ้นมาจาก BYD ขึ้นมาอีก อัปเกรดขึ้นมาอีกหน่อยนึงมาเป็นเดนซ่าก็ต้องมาดูที่บูธนี้เลยจ้า ที่สุดของงานที่สุดของความไวรัลคุณผู้ชมก็ต้องคันนี้เลย น้องนี่จ้า Dragon Max นี่ที่เขานำอิซูซุนะ Dragon มาบูรณะใหม่นี่พร้อมกับใส่เครื่อง สองจุดสอง Max Force นะจ๊ะ บอกเลยว่า โอ้โห คนสนใจเยอะมาก แล้วก็คันนี้ก็คือทำถึงมาก เห็นไหมคุณผู้ชม ไฟหน้าก็คือแบบ แอล อี ดี นะล้ำสุดๆ ข้างในก็ล้ำด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูแล้วก็นอกจากนั้นแล้วคันอื่นๆ ที่เขาขายก็มากันครบไม่ว่าจะเป็นน้อง D-Max หรือว่าน้อง บิว เอ็กซ์ นะจ๊ะมาทุก line up เลย ถือว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยสำหรับบูธอิซูซุคุณผู้ชมใครที่มีรถเก่าเนาะดูไว้เป็นแนวทางได้เนาะแล้วก็ใครที่สนใจอยากซื้อรถใหม่ มาได้นะที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก ที่นี่เลย Impact Challenger Hall หนึ่งถึงสาม และ Forum Hall สี่ คุณผู้ชม เวลาจัดงานนะจ๊ะเริ่มต้น เที่ยงวันถึง สี่ ทุ่มเดินได้กันแบบดึก ๆ เลย อย่าลืมวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมถึง หก เมษายนนี้เท่านั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูรถของตัวเองบ้างดีกว่า สวัสดีครับ